ชุมในส่วนเทคนิคนะคะ เมื่อวานในช่วงบ่ายดัชนีก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ แล้วก็ผ่านแนวต้าน 1465 ขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ ก็สัญญาณจากเครื่องมือตามกราฟ 60 นาทียังเป็นบวกนะคะ วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเดินหน้าต่อนะคะ โดยที่มีแนวต้านระยะสั้น 2 จุดตาม trend line นะคะ ก็คือ 1475 กับ 1485 นะคะ แนวรับก็จะถูกยกขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ เป็น 1465 กับ 1455 จุด Stock View ตัวแรกนะคะเป็นตัว Jazz นะคะ ตัวนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นเมื่อวานด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะ แล้วก็สัญญาณจากเครื่องมือที่ทยอยกันกลับมาให้สัญญาณซื้อนะคะ แนวโน้มก็น่าจะเดินหน้าขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมก็คือ8.70 บาทกับ9.10 บาทนะคะ รับจะอยู่ที่8.40 บาทถึง8.30 บาทแล้วก็ cut loss ที่8.20 บาท ถัดมาเป็น BCH นะคะ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะอ่อนตัวลงมาในช่วงท้ายตลาดนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากแรงซื้อก็ยังคงหนาแน่น แล้วก็ยังทรงตัวในกรอบ up trend ได้นะคะ โดยราคาเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายังเกาะอยู่บริเวณกรอบล่างของ trend line นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นต่อไปได้นะคะ รับจะอยู่ที่ 8 บาทถึง7.90 บาท ต้าน8.40 บาทกับ8.60 บาท แล้วก็ cut loss ที่7.80 บาท ตัวสุดท้ายเป็น TFD นะคะ ตัวนี้ RSI กลับมาส่งสัญญาณซื้อแล้วนะคะ ส่วน Modified Stochastic ก็วกตัวขึ้นจากเขต Oversold แล้วก็น่าจะกลับมาให้สัญญาณซื้อตามมาได้เร็วๆนี้นะคะ ก็ถือว่ามีจังหวะ rebound กลับขึ้นไปมองแนวต้านไว้ที่ 7 บาทกับ7บาท25 สตางค์นะคะ รับ7.70 บาทถึง7.60 บาท แล้วก็ cut loss ที่6บาท5รับ6.70 บาทถึง6.60 บาท แล้วก็ cut loss ที่6.50 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ